ครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายนะครับผม สำหรับบ่าวแพ็คอีกเช่นเคย <laughs> ทอดไข่ใส่ผักขา <laughs> เอา งัด ไอ้ลาบงูเขียว <laughs> ผักแพว บุ่มใส่ลาบงูเขียวพี่น้อง เอิ้นหยังก่อน จำชื่อบ่ได้
ผักแพว
บ่แม่นนี่ ซุปหน่อไม้ งัด
แซ่บบ่บ่าวแพ็ค
บอก
แซ่บ